คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ พระองค์ทรงสำแดงพระกรุณาต่อข้าพระองค์หลายตามความรักมั่นคงของพระองค์ และทรงเมตตาลบการทรยศของข้าพระองค์หลายออกไปตามแต่พระกรุณาอนุดมของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงปิติยินดีในเครื่องสัตวบูชา ถึงแม้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะถวายเครื่องเผาบูชา พระองค์จะไม่ได้พอพระทัย แต่เครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงรับได้คือจิตใจที่ชอกช้ำ จิตใจที่สำนึกผิดและชอกช้ำนั้น ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ไม่ได้ทรงดูถูกเลย พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ดูเถิด ข้าพระองค์หลายถือกำเนิดในความผิดบาป และมารดาตั้งครรภ์ข้าพระองค์หลายในบาป แต่ข้าพระองค์หลายขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาจัดเตรียมหนทางแห่งความรอดบาป ผ่านทางพระบุตรของพระองค์ เพื่อช่วยข้าพระองค์หลายได้หลุดพ้นจากอำนาจของความบาป ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเลือกข้าพระองค์หลายให้เข้ามามีส่วนในพระราชกิจอันเปี่ยมด้วยพระคุณความรักของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์หลายขอยอมรับว่ายังมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณ หลายครั้งหลายคราที่ตกจากระดับอันควร หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ มีความโลภอยากจะได้ อยากจะมีและอยากจะเป็น อีกทั้งยังได้เปิดโอกาสให้แก่มาร โดยยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม ก่อคดีบาปชั่วที่น่าละอายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งเป็นเหตุให้พระปัญญาบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอพระองค์ทรงสร้างใจสะอาดภายในข้าพงหลาย และฟื้นน้ำใจที่หนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ทุกๆคนที่กลับใจใหม่ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเร้าใจคริสเตียนไทยทุกๆคน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ให้ทุกๆคนตรึกตรองพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อแต่ละคนจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการ ข้าแต่พระเจ้า ผู้ใดที่เชื่อฟังและประพฤติตามพระดำรัสของพระองค์ ขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้มีความจำเริญ และสำเร็จผลเป็นอย่างดีในทุกๆด้านที่เขาทั้งหลายได้กระทำ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอฤทธิ์เดชของการประกาศข่าวประเสริฐ แพร่กระจายไปทั่วพื้นแผ่นดินไทย ขอให้พี่น้องคนไทยได้รับรู้ถึงความรักแท้ของพระองค์ และสัมผัสได้ถึงพระคุณซ้อนพระคุณของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ นำการฟื้นฟูไฟวิญญาณ ท่ามกลางข้าพระองค์หลาย ขอให้ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกๆคนมีใจกล้าในการเผยชนะ โดยใช้สิทธิอำนาจในการประกาศเป็นพยานทุกๆวัน ตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน